อันนี้ ราคา 449,000 บาทไม่ขาย เสาในคลิปนี้ ลดไปเลย 30,000 เหลือ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลโยนะคะที่โชว์รูมรถมือสองนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะโชว์รูม ที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกของเราค่ะ อันดับหนึ่งของภาคตะวันออกค่ะ แค่จะบอกว่าอยากลดราคาเอาเลยเหรอ เอาลดราคาเลยเหรอไม่ต้องพูดอะไรเลยใช่ไหม วันนี้นะคะโยมีรถมาแนะนำนะคะเป็น MITSUBISH PAJERO นะคะคันนี้บอกว่า เท่สวย ทุกอย่างมาครบคันนี้นะคะแนะนำเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบเที่ยวนะคะขึ้นเขาลงห้วยขึ้นดอยขึ้นคลองนะคะคันนี้นะคะหรือว่าจะขี่ในพื้นเรียบนะคะก็ได้เลยนะคะขับคลองเรียบถนนไง <laughs> พื้นคลองค่ะรู้จักไหมคะเรียบคลองนะคะขี่เรียบคลองค่ะ <laughs> เพราะว่าคันนี้นะคะขับเคลื่อน4ล้อนะคะเหมาะทุกอย่างที่โยบอกเลยคือขึ้นเขาลงห้วยเรียบคลองนะคะเรียบคลองเรียบคลองมะนาว <laughs> ไปได้ทุกสไตล์ค่ะได้หมดไม่เกี่ยงใช้งานได้ทุกอย่างไม่ว่าจะทางเรียบทางขรุขระ หรือทางหลุมทางบ่อคันนี้นะคะตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะลูกค้าแนะนำมาก ราคาคันนี้ 440,000 ผมบัง ราคาคันนี้ 449,000 บาทโอ้โห โอ้โหคันนี้ ราคา 449,000 บาทไม่ขาย เสาในคลิปนี้ ลดไปเลย 30,000 เหลือ 419,000 บาท ยังไม่ได้บอกเบอร์โทรเลยนะ ยังไม่ได้บอกเบอร์โทรเลยนะ
อยากได้เบอร์ใช่ไหม
ใช่เบอร์โทรยังไม่ได้บอกเบอร์โทรเลยถ้าอยากได้ราคานี้จากเดิม 449,000 บาทเหลือ 419,000 บาทโทรหาเบอร์นี้ 099-242-6556 ย้ำไม่ได้ย้ำราคานะ ย้ำเบอร์โทร 099-242-6556 เบอร์นี้เบอร์เดียว เบอร์เดียวไปเขาโทรหากูอะไรปะเนี่ย <laughs> ไปมาดูรถกันคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ว่าสั้นโปรเจคเตอร์ว่าจะโปรเจคตึงนะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดใหญ่พร้อมไฟตัดหมอกชุดใหญ่คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดใหญ่พร้อมไฟตัดหมอก ไปยันหว่างสว่างคาตานะคะคันนี้ขอบอกเลย ไปยันหว่างค่ะลูกค้าค่ะสว่างคาตาค่ะ สว่างมากเพราะว่าไฟรถมาสว่าง เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะ
Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby, we go together, baby, we go, we go. You know I'm gonna get.
คันนี้นะคะภายในกว้างขวาง เบาะ3แถวนั่ง ด้านหน้านะคะนั่งสบายมากค่ะกว้างแถมเบาะปรับไฟฟ้านะคะเกียร์อัตโนมัติพร้อมโอ้โหสุดยอดและแถมนี่สำคัญคือ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีโฟร์วีนะคะใส่ไม่ยากค่ะลูกค้าค่ะจับปุ๊บใส่ปั๊บแล้วก็เหยียบคันเร่งนะคะไปอย่างเดียวเลยค่ะไปอย่างเดียวไม่ต้องใช้อะไรมากมายขนาดเซลล์ยนต์นะตัวใหญ่ขนาดนี้ยังเหลือพื้นที่กว้างมากเลยบอกเลยว่าแน่นมากๆค่ะแน่นมากๆคันนี้นะคะบอกว่าภายในสวยสะอาดสะอ้านนะคะสภาพพร้อมใช้งานนะคะสภาพนี้ราคานี้บอกเลยว่าเบามากเดินทางขึ้นเขานะคะลงห้วยนะคะขึ้นดอยดอยตุง ดอยไม่ตุงเบาะเป็นเบาะหนังค่ะดูแลทำความสะอาดง่ายคันนี้เบาะหนังสวยงามนะคะเหมาะสำหรับการขึ้นดอยตุงนะคะอ้าว ไม่เปื้อนไงจ๊ะทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคันนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องคันนี้กัน เปรี้ยงเดียวติดเลยทีเดียวติดเลยไปเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันว่าท่อจะแรงขนาดไหน เป็นไงบ้างคะเสียงท่อไม่ดังมากกำลังพอดีค่ะเสียงพอดีพอดีนะคะไม่ดังมากเบาๆฟังแล้วไพเราะค่ะคันนี้ผู้หญิงก็ขับได้ขับง่ายเกียร์ออโต้ไป เป็นไงสุดยอดไหมสุดยอดไหมสุดยอดจริงๆ เป็นไงบ้างคะคันนี้ราคา 449,000 บาทซื้อกับโยตอนนี้เหลือ 419,000 บาท อย่าช้าโทรเลยซื้อกับโยวันนี้ส่งรถถึงหน้าบ้าน ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการจัดส่งไปละไม่พูดเยอะเจ็บคออยากได้มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
Run.
ลูกค้าเอามาแล้วเร็วๆ